สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับพบกันในคลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ แต่ว่าจะเป็นชาวธาตุดินที่เป็นคนโสดนะ ก็จะมีทั้งโสดเพียวๆ โสดแอบรัก แล้วก็คนที่จบกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งเอาไว้ให้ละกันเนาะชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีกันนะคะ ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในสามราศีนี้หรือเปล่า สามารถเช็คช่วงวันเกิดกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ หวานเขียนระบุวันที่เอาไว้ให้แล้วเนาะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูควบคู่กันได้เลย ใครที่มีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในสามราศีนี้สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร สามารถหาคำตอบกันได้ใต้คลิปได้เช่นกัน วันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วเนาะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเราเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งถ้าใครที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักเนาะ แต่ว่าการอ่านของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะเน้นในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่าราศีนี่คือการอ่านทั่วไปนะ เรื่องราวสามารถที่จะสลับฝั่งกันได้นะคะ ในฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งของเขา ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าคำทำนายออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าเก็บเอามาคิดวุ่นวายให้บั่นทอนความรู้สึกเนาะ แต่ว่าถ้าอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ลองเอาไปปรับใช้ดูละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเพียวๆก่อนละกันว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้างเนาะ Reconciliation นะคะ ใครบางคนกำลังจะย้อนวนกลับมา อืม อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณในชาตินี้หรืออาจจะชาติภพที่ผ่านมาก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเอ่ย Trust นะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งย้อนวนกลับมา ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองดูว่าคำตอบมันเป็นยังไง แต่ว่าต้องใจเย็นนะคะ อย่ารีบร้อนทุกอย่างจะ มีกลไกของมัน มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ Getting to know each other นะคะ คือการเรียนรู้ทำความรู้จักกัน บางท่านถ้ามีคนเก่าๆเขาย้อนวนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเก่าในชาตินี้หรือว่าชาติไหนก็แล้วแต่ที่เขากลับเข้ามาในชีวิตหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งโผล่เข้ามาในช่วงนี้นะ ลองค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไป ที่ผ่านมาเคยรู้จักกันในรูปแบบไหน ปล่อยผ่านไปเนาะ มาทำความรู้จักกันใหม่นะคะ ถ้าเสียงหัวใจของคุณบอกว่าอยากจะลองดูก็ลองนะ แต่ว่าอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนนะคะ แต่ถ้าเสียงหัวใจของคุณบอกว่าไม่ดีกว่า ก็ลองฟังเสียงสัญชาตญาณหัวใจของตัวเองดูแล้วกันมีไพ่ trust ปรากฏขึ้นมาด้วยเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุดินบ้างนะคะ กับความรักในช่วงเดือนนี้ ขอดูความรักของชาวธาตุดินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยค่ะ ความรักพวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ใครที่เกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังหรือว่าทำการสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ ใบแรกหนึ่งไม้เท้านะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักก็ได้ แต่ว่าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นที่ยังค่อนข้างเปราะบางอยู่นะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มีโอกาสเจริญเติบโตได้ มั่นคงได้ แข็งแรงได้ในอนาคตนะคะ มาพร้อมๆกับไพ่ Make the Effort คือทุกอย่างมันจะ ต้องใช้ความพยายาม มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปตามกลไกของมันเนาะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ The Empress คุณเป็นคนที่มีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเขาเข้ามา ก็ลองดูนะคะ ว่าเสียงหัวใจของคุณบอกมาว่าเป็นยังไงเนาะ ขอไปเพิ่มอีกค่ะว่าเป็นยังไงอีกเอ่ย บางท่านเป็นลักษณะของโชคชะตาที่กำลังจะค่อยๆเติบโตขึ้นแล้วนะคะ ทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ The Fool มีใครบางคนกำลังเข้ามา แต่ว่า อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากมายนะคะ อย่างที่ผมบอกแล้วเป็นการเริ่มต้นที่ยังค่อนข้างเปราะบางอยู่ และเป็นไพ่ The Fool มันยังไม่เห็นจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนขนาดนั้น ซึ่งคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ยังดูล่องลอยอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ เด็กถือดาบ เขาน่าจะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนอดใจไม่ไหว ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะอยากพูด อยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร หรืออยากจะถามไถ่อะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ แต่เหรียญเห็นไหม ว่ารู้สึกว่าสถานการณ์ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ ในช่วงนี้ Justice ระมัดระวังนะ บางทีใจของเราจะตัดสินบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่ เรารู้สึกห่อเหี่ยวในใจ ก็เลยตัดสินทุกอย่างไปในลักษณะของการที่แบบ ยอมพ่ายแพ้ ยอมจำนนอะไรแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวมาว่ากันนะคะ สิบเหรียญ บางท่านที่เพิ่งเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะ ใจเย็นๆนะคะ หวังว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น มันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตแล้วก็มั่นคงแข็งแรงด้วยเนาะ เพียงแต่ว่าพอมันเชื่องช้าอาจจะทำให้เราหมดกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรัก บางท่านที่ เพิ่งคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่เห็นอะไรเลยอะ เราอาจจะรู้สึกเหมือนมันไม่โอเค แล้วตัดสินทุกอย่างไปโดยที่ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจขนาดนั้นก็ได้ หกถ้วย หกถ้วยมาพร้อมกับไพ่ Reconciliation คนเก่าๆจะย้อนวนกลับมานะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยผูกพันมากๆ แล้วก็คิดถึงมากๆด้วย เก้าไม้เท้า กลับมาเพราะว่าไม่สามารถจะปล่อยวางคุณได้ คิดถึงคุณและยังต้องการคุณอยู่ สิบดาบ น่าจะ จบกันไปด้วยปัญหา อาจจะเรื้อรังนะคะ เรื้อรังมานานสะสมทีเล็กน้อยจนข้างอิ่มตัว แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ นอนจมกองเลือดไป หรือสองก็คือว่าทีเดียวสิบดาบแล้วนิ่ง นิ่งไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่แต่สองเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า ความรักของคนโสดในช่วงเดือนนี้ บางท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเก่าๆย้อนวนกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก่าในชาติที่หรือชาติที่แล้วก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าคนที่ย้อนวนกลับมาในที่เนี้ย หมอนมองว่าเขาน่าจะมาด้วยความรู้สึกเหมือนเขายังต้องการคุณอยู่ ยังต้องการอะไรบางอย่างจากคุณอยู่ ถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม ถ้าจากหน้าไพ่ก็ ก็ไม่ได้แย่นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้มากมายขนาดนั้น ยังดูล่องลอยอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกัน นี่คือการอ่านโดยรวมนะคะ บางท่านอาจจะเกิดช้า บางท่านอาจจะเกิดเร็ว หรือบางท่านอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ บางท่านอาจจะเกิดไปแล้ว หรือบางท่านอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเนาะ กว่าจะเกิด กว่าจะมีใครเข้ามานะคะ คือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ในชีวิตที่คุณไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Conciliation อาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตชาติของคุณก็ได้ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า trust ฟังเสียงหัวใจของคุณ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ในโชคชะตาของคุณ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันทำงานนะคะ ถ้ามีคนเข้ามายังไม่อยากให้คุณปิดกั้นตัวเอง ค่อยๆเลี้ยงความสัมพันธ์ไปก่อน แต่อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากมายละกัน ทีนี้เดี๋ยวหวานขอดูหน่อยว่า เอ่อ คนที่เข้ามานี้นะคะ เขาเป็นคนยังไงละกันเนาะ คุณจะได้ค้นหาเขาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แปดถ้วย น่าจะเป็นคนเก่าที่เคยหันหลังและเดินจากกันไป ไม่คุณไปจากเขาก็เขาไปจากคุณนะคะ ยอมตัดใจทั้งๆที่ยังรัก ยอมจากไปทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะไป แต่ก็ ก็ไปดีกว่า ก็ไปก็ได้ อาจจะเป็นการที่ถอยสักก้าว แล้วก็ ปล่อยสถานการณ์ให้มันเป็นไปเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ พอรู้สึกว่าสู้แล้วไม่ได้อะไร อาจจะถอยก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป สามถ้วย จริงๆเป็นคนร่าเริงสนุกสนานด้วยนะ แต่ว่าชอบจมอยู่กับความทุกข์ แล้วก็โฟกัสแต่ด้านลบๆ จนทำให้บางทีไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยเห็นอะไรดีๆ ของอีกฝั่งหนึ่งสักเท่าไหร่นะคะ สี่ถ้วยเห็นไหม ดูไม่ค่อยพอใจอะไรเลย ถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไงผมมองว่าเขาเป็นคนที่มีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูง คาดหวังความสมบูรณ์ ความ perfect แต่ว่าพอ พอสิ่งที่เขาหวังอะ เขารู้สึกว่าไม่เป็นตามนั้น ไม่ได้หรือยากเกินไป เขาเลือกที่จะถอยออกมา แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไป แล้วก็รอเวลาการกลับมาคืนดี การกลับมาพูดมาคุย หรือว่าทำให้อะไรมันดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นไพ่สี่ถ้วยด้วย ก็เหมือนคนที่ยังสับสนในตัวเอง ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไร บางครั้งบางคราวที่มีความคาดหวังมีความต้องการ แต่พอได้จริงๆก็แอบรู้สึกกลัว แล้วก็ถอยกลับไปอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็เหม่อลอย ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการกันแน่นะคะ ทีนี้หวานขอไพ่ราศีเพิ่มเติมว่ามีราศีอะไรโดดเด่นบ้างเนาะ ราศีที่ปรากฏขึ้นมานี่อาจจะเป็นราศีของเขา ดาวศุกร์ของเขา ลัคนา ดาวจันทร์ของเขาก็ได้นะคะ มีอะไรบางอย่างเป็นส่วนประกอบในตัวของเขาคนนั้น แล้วก็มาดูลักษณะของเขาด้วยเนาะ ราศีตุลนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีความลังเลและมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเลย พิจิก มีความลึกลับซับซ้อนอีกต่างหากนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจที่จะรักใครสักคนหนึ่งแล้ว เมื่อตัดสินใจแล้วจะลงไปลึกมากๆนะคะ ลึกจนกลายเป็นความ ความทรมานภายในจิตใจของตัวเองอะ เออ ที่ทำให้คนอื่นก็ไม่เข้าใจเนาะ ราศีกุมนะคะ มีความอารมณ์ศิลปิน ไพ่จะสอบเป็นไพ่ของราศีกัน เอ่อ ธาตุที่ปรากฏขึ้นมาจะมีธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ มีธาตุดินเล็กน้อยเจือปนเนาะ คนคนนี้ถ้าถามว่าเป็นคนยังไง หวานมองว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขารักใครสักคนหนึ่ง เขาจะลงไปลึกมากๆ แต่กว่าเขาจะรัก เขาเป็นคนชอบคนง่าย เป็นคน friendly อัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนที่ดูเหมือนจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันจะเหมือนคนที่มีความโลกส่วนตัวสูง รู้จักกันแรกๆจะเหมือนคนที่ดูพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียว อยากจะรู้จัก อยากจะนู่น อยากจะนี่ อยากจะนั่น แต่ว่าพอรู้จักกันไปเรื่อยๆ ความเป็นโลกส่วนตัวสูงจะเข้ามาเรื่อยๆด้วยเช่นกัน แต่ว่าเป็นคนที่รักใครแล้วจะรักแบบปักจิตปักใจมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีไพ่ราศีกุมปรากฏขึ้นมา อาจจะมีความกลัวอยู่ในใจ เวลาที่เจอสถานการณ์ที่รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย อาจจะทำให้คิดเยอะคิดมาก แล้วรู้สึกประหม่าได้เหมือนกัน อืม อย่างที่ผมบอกแหละว่าเขาอาจจะมีความลังเลสับสนอยู่ในนั้นเนาะ ทีนี้หวานจะดูให้เพิ่มเติมว่าเมื่อคุณเจอกับเขาแล้วคุณจะรู้สึกยังไงนะคะ สองเหรียญ คุณจะไม่มั่นใจอ่ะ คุณจะลังเล คุณจะรู้สึก ยากลำบาก อืม เพราะว่าบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆ คือถ้าเป็นคนที่เราเคยคบ เคยสานความสัมพันธ์หรือเคยคุย ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันงงๆนะคะ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราโสดไม่โสด เพราะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายอะไรแบบเนี้ย เออ เลยทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลย หวันมองว่าคุณจะเหมือนคนที่แบบ มีความลังเล ว่าจะคุยดีไหม หรือว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า อืม High Priestess นะคะ คุณจะมีความสงสัยในตัวของคนคนนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูซับซ้อน จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณต้องพยายามใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์ให้มากนะคะ แต่ต้องระมัดระวังว่าบางทีเราจะรู้สึกตกหลุมรักเขา หรือว่าหลงไหลอะไรบางอย่างในตัวของเขา แล้วทำให้เรารู้สึกล่องลอย วาดฝันอนาคตอันไกลโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ แรกๆเราอาจจะมีความสับสน กลัวๆกล้าๆ แต่พอเราติดกับดักไปแล้ว เราจะคาดหวังกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ Judgment หวันมองว่าน่าจะเป็นคนเก่า คนเก่าที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนยังมีบางอย่างที่เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของคุณอยู่ ครั้งหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคาดหวังอนาคตไกลๆด้วยกันนะคะ แปดไม้เท้า อืม หวานมีความรู้สึกว่าเมื่อคุณเจอกับเขา คุณจะมีความคาดหวังเกิดขึ้น เรื่อยๆ เหมือนการเดินขึ้นบันไดที่ยิ่งเดินก็ยิ่งสูง ยิ่งสูง ยิ่งสูงเรื่อยๆนะคะ อืม แต่เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจ เมื่อคุณเดินไปถึงจุดจุดหนึ่ง เช่น เมื่อคุณเจอกับเขา คุณอาจจะไม่มั่นใจตั้งแต่แรกอะเนาะ แต่ว่าพอคุณได้ลองพูด ลองคุย หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณได้ให้ความสนใจในตัวของเขาอะ คุณจะเริ่มมีความคาดหวังกับคนคนนี้ นึกถึงภาพอนาคตไกลๆ อยากอยู่ด้วยกัน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเริ่มไม่มั่นใจ เช่น พอคุณคาดหวัง พอคุณมีความพยายามเกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่าความพยายามของคุณน่ะ มันเป็นความพยายามที่เหมือนคุณทำอยู่ฝ่ายเดียว และเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเท่าไหร่ ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ ถอดใจ จนอยากจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ หรือพฤติกรรมของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะไปต่อหรือพอดีกว่า ไพ่ใต้สองเป็นไพ่สามไม้เท้า หวนมองว่าบางท่านน่าจะเป็นคนที่เคยคบเคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อน หรือไม่อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล คนที่เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราต้องใช้ความพยายามกับเขามากๆอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าถ้าคุณกับเขาได้มีโอกาสสานความสัมพันธ์กัน หลังจากนี้เราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เจ็ดถ้วยนะคะ น่าจะเป็นบรรยากาศที่มีความคาดหวังเพ้อฝันล่องลอย ล้านแปด แต่ถามว่ามีบางสิ่งที่เป็นไปได้จริงไหม มีนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเป็นไปได้จริง แต่ว่าอีกหลายๆอย่างก็ยังล่องลอยอยู่ อืม โอ้ มีสีไม้เท้าด้วย บางท่านสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว มีอนาคตที่แข็งแรงร่วมกันเลยนะคะ คุณเริ่มต้นด้วยหนึ่งไม้เท้า อย่างที่ผมบอกแล้วค่ะว่ามีโอกาสเติบโต ในช่วงนี้อาจจะยังมีความเปราะบาง ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยน่ามั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่า อดทนค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสเหมือนกันเนาะ สามถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลองร่วมกันสามถ้วยเจ็ดถ้วยมาเจอกันบวกกันแล้วที่สิบถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความครบถ้วนสมบูรณ์ คือมันมีความอบอุ่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถ้ามีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กัน บางท่านมีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไกลๆ แต่งงานสร้างครอบครัว เป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น แต่ถ้าถามว่ามีแต่เรื่องดีไหม เรื่องที่อาจจะไม่ค่อยดีก็มีนะคะ เพราะว่าพอเจ็ดถ้วยสามถ้วยมาเจอกัน หักลบกันแล้วได้สี่ถ้วย อย่างที่ผมบอกแหละว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เขาก็ดูมีความต้องการนะ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาได้จริงๆ เขามีความลังเลเกิดขึ้น ไอ้ความลังเลนี้อาจจะทำให้ ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะดี มันดรอปลงไปได้เหมือนกันนะคะ อัศวินถือไม้เท้า บางท่านอาจจะต้องเจอกับคนไกลนะคะ คนที่เดินทางบ่อยๆ คนที่ดูเหมือนจะต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา หนึ่งถ้วย มีความกระตือรือร้นอยู่นะคะ ไพ่ตะสอบขึ้น The Empress เขาจะมองเห็นคุณค่าของคุณ และคุณน่าจะมองเห็นคุณค่าของเขาเหมือนกัน คือหวานมองว่าถ้ามีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันหลังจากนี้นะ คือบางท่านถ้าเป็นคนเก่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะพังยับเยินมาก็ได้ จนไม่เห็นหนทางว่ามันจะสามารถดีขึ้น อันนั้นเป็นเรื่องของอดีต นึกออกไหมคะ เพราะว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับจังหวะพื้นดวงชะตาของแต่ละคน ถ้าเป็นช่วงที่ดวงเราตกหรือว่าดวงเขาตกอะ เข็นยังไงมันก็ไม่ขึ้นอืม แต่ถ้าถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างเป็นใจ ไม่ต้องทำอะไร ทุกอย่างมันจะคลิกได้ด้วยตัวของมันเอง เอ่อ ถ้าคุณกับเขามีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันในอนาคตหลังจากนี้เนาะ หวานมองว่าบางอย่างมันอาจจะ ไม่ได้ดีเลิศเลอ เต็มที่ทุกอย่างทุกข้อที่คาดหวังเอาไว้ แต่ว่าสิ่งดีๆในความสัมพันธ์มันก็ไม่น้อยหน้ากับสิ่งที่หวังเหมือนกัน เพราะว่ามีความมั่นคง มีความแฮปปี้ มีความสุขนะคะ คือถ้าอยู่ในจุดที่ไม่ได้เพ้อฝันล่องลอยมากจนเกินไป มันมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มีไพ่อัศวินถือไม้เท้ากับไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ เช่น เวลาที่โรแมนติกก็โรแมนติกเหลือเกิน เวลาที่ drop มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วบรรยากาศโรแมนติกมันหายไปไหน แต่ถามว่าแย่ไหม ไม่ได้แย่นะคะ แค่มันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันมีความโดดเดี่ยวบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันก็สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงซึ่งกันและกันได้เนาะ โอเค ทีนี้ดูคำแนะนำดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะ กับความรักในช่วงเดือนนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ถ้ามีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันก็ดี แต่ว่าถ้าในวันนี้ยังรู้สึกหน่วงอยู่ก็มาดูคำแนะนำดีกว่าเนาะ โอ้ย การเงินแล้วก็อาชีพนะคะ อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ เช่น การเงินไม่คล่องตัว การงานไม่มีเวลา หรือถ้าไม่ใช่แบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของสังคมที่ต่างกัน การใช้ชีวิตที่ต่างกัน เลยทำให้มุมมองความคิดหลายๆอย่างแตกต่างกันด้วยนะคะ บางท่านถ้ามีคนที่ดูแตกต่างจากเรามากๆเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องพยายามปรับสมดุลเนาะ ไพ่ของคุณขึ้นสองเหรียญน่ะ เหมือนมองว่าชาวธาตุดินจะมีจุดที่เราอยากจะพยายามลองดูนะ ลองประคับประคองดูก่อน ใช่ ไพ่ก็บอกว่าให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสคู่ต่อสู้ของเรา ให้โอกาสความสัมพันธ์ของเรา New Love หนึ่งไม้เท้า New Love Separation การพลัดพราก คนเก่าๆที่เคยพลัดพรากจากกันไป มีโอกาสจะย้อนวนกลับมาเป็นรักใหม่ของคุณนะคะ สิ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่างกันและกันที่เคยเป็นปัญหา มันก็ยังคงจะเป็นปัญหาแหละ หวานมองว่ามันคงจะยังไม่สามารถคลี่คลายได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าพยายามให้โอกาสซึ่งกันและกัน น่าจะผ่านพ้นไปได้ อย่างที่บอกนะคะว่าฟังเสียงหัวใจของคุณดูว่ามันกระซิบออกมาว่ายังไง อยากจะลองอยู่ไหม ถ้าอยากลองก็ไปตามแรงศรัทธาของคุณ แต่ถ้าไม่อยากแล้ว ก็ตามนั้นมุ่งหน้าหาความรักครั้งใหม่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็แล้วแต่คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ ชาวธาตุดิน Respect นะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดูน่าอยู่มากขึ้นนะ แต่ถ้าเอาแต่คิดมากเศร้าใจเสียใจ มันก็จะเป็นทุกข์อยู่แบบนี้นะคะ อืม self love รักตัวเองด้วย ก่อนจะรักเขาต้องรักตัวเองก่อน นะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง คิดว่าเราก็มีโอกาสที่จะต้องได้เริ่มต้นใหม่เหมือนกัน มีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีเหมือนกันเนาะ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ลอง ให้โอกาสตัวเองแล้วก็ให้โอกาสความสัมพันธ์ดูนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ โอเคค่ะ ชาวธาตุดินคนโสดเรื่องราวของพวกคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะประมาณนี้นะคะ หลายท่านมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ก็แล้วแต่ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณกับเขาน่าจะ เคยพบเคยเจอกันมาก่อนนะ ถ้ารู้สึกคุ้นๆกับใคร คนที่เป็นคนแปลกหน้าแล้วรู้สึกคุ้นๆ ก็ลองทำความรู้จักดูก็ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากลองก็ลองดู แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ดีกว่า อันนั้นก็ตามนั้นเนาะ แต่ว่าไพ่บอกว่าคนเก่าๆมีโอกาสจะย้อนวนกลับมานะคะ ถ้าเป็นคนที่เราไม่คุ้นเคยอาจจะเป็นคนเก่าในชาติภพที่ผ่านมาที่ทำให้เรารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่เกิดขึ้นแปลกๆ แต่ถ้าเป็นคนเก่าที่เราเคยรู้จักคุ้นเคย แล้วเขาย้อนวนกลับมา บางทีการกลับมาในครั้งเนี้ยอาจจะเป็นการกลับมาที่เขารู้สึกว่าคุณมีความสำคัญถึงได้กลับมา มันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มันเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า และเป็นไพ่ The Fool ด้วย คนที่เข้ามาอาจจะยังดูล่องลอยอยู่ ยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูก ยังไม่อยากจะคอมมิตด้วยซ้ำเนาะ ในช่วงเวลานี้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตตามขั้นบันไดตามกลไกของมันนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุดินคนโสดก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย